ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์คริปโตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายคริปโตกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้ แล้วก็บนหน้าเมนู ไลน์ แอดจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีนะครับ ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ทันที สำหรับคริปโตของเราจะเป็นการเทรดแบบฟิวเจอร์นะครับ เพราะฉะนั้น สามารถทำกำไรได้ทั้งสองทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงสภาวะที่เป็นขาขึ้น หรือในช่วงสภาวะที่เป็นตลาดขาลงก็สามารถทำกำไรกันได้ เพื่อที่ไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรนะครับ ในช่วงที่ สภาวะเป็นขาลงแบบนี้นะครับ หรือป้องกันความเสี่ยง ที่ หลายๆท่านอาจจะซื้อเหรียญมาถือเก็บไว้ถือไว้นะครับ อาจจะทำให้มูลค่าลดลงได้ก็สามารถป้องกันความเสี่ยงด้วยฟิวเจอร์กันได้ นะครับ ก็สำหรับใครที่รับชมกันอยู่ หรือเพิ่งมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทัน ก็มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้อ่ะผมลืมไปอย่างใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะครับ เรามีกลุ่ม ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มจากด้านล่าง ในรายละเอียดวิดีโอกันได้นะครับ ก็สามารถที่จะ กด จากลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติมุมมองในเรื่องของการวิเคราะห์ บทวิเคราะห์ การเทรด เทคนิคการเทรด หรือทัศนคติ ในเรื่องของการลงทุนกันได้นะครับนะ อ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันสักทีสำหรับวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นกันที่ Bitcoin ก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งไป นะครับ ว่าเรายังติดตามกันอยู่สำหรับต้านตัวนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะ มีล้นๆกันมาอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคือถ้าเกิดใครมีออเดอร์นะครับ ก็แนะนำว่าอย่างที่บอกว่า เอส แอล กันไปก่อนนะครับ เอส แอล กันไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอดูครับว่า มันจะกลับลงมาได้หรือเปล่า ถ้ากลับลงมาได้ก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือ สองหมื่น ครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคือถ้า ถ้าราคากลับมาคือในช่วงจังหวะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายของเรา สองหมื่น ตรงนี้ มัน เราก็ยังมองเป้านั้นอยู่นะครับ เพราะว่าการเบรกตัวของเทรนด์ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่ออ่ะโอเคโทษทีปากกาไม่ติดอ่า การเบรกขึ้นมาตรงนี้มันมันก็ยังไม่ได้แบบ ยืนชัดเจนนะครับเพราะว่าผม คือด้วยเทรนด์ผมยังให้น้ำหนักลงมากกว่านะครับยังให้น้ำหนักลงมากกว่าเพราะนั้น ล้นเล็กน้อยผมเลยยังแบบไม่ให้นัยยะสักเท่าไหร่นะครับขอให้แบบมันมายืนถ้าวันนี้วันนี้มายืนนะครับเพราะนั้นถ้าวันนี้มายืนเนี่ยโอกาสจะกลับมา หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ ก็ยังมีนะครับก็อาจจะกลับมาแถวนี้อีกครั้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้มองถึง สี่สี่หก ยังมองได้ไหม นะครับสี่สี่หกยังมองได้ไหมเนี่ยต้องมองอย่างนี้ก่อนถ้าจะไปสี่สี่หกต้องพุ่ง ราคาต้องพุ่งขึ้นนะครับจะขึ้นแบบ ลักษณะไซด์เวย์ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ผมว่าไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันเทรนด์ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคา sideway ขึ้น ได้แค่สี่สองเต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดราคาพุ่งสี่สี่ได้นะครับอันนี้ก็ ต้องรอดูว่าจะพักแบบไหนจะ rebound แบบไหนนะครับแต่ว่ายังไงซะขอให้วันนี้เนี่ย วันนี้ต้องรอดูวันนี้ก่อนว่าราคาจะยืนหรือเมื่อวานนี้เป็นแค่ false breakout เท่านั้นนะครับถ้าเกิดราคาปิดตรงนี้เลยอะสมมติปิดตัวนี้เลย ผมมองว่าเป็น false breakout นะครับแล้วราคาจะกลับลงมาต่อ นะครับเพื่อเดินหน้าสู่สอง อ่า ถ้าเอาเป๊ะๆหน่อยมันจะอยู่ประมาณสักสองสองนะครับ นะแต่ถ้าเกิดเอาตัวเลขกลมๆก็ สองหมื่น เอาง่ายๆว่าแถวๆ สองหมื่น เดี๋ยวใกล้ๆแถวนี้ผมบอกว่าเอ้ยมันสุดทางแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาง่ายๆว่า เพื่อที่จะเดินทางลงสู่ข้างล่างต่อนั่นแหละ นะครับถ้าปิดมาทรงนี้นะวันนี้วันนี้ต้องติดตามอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่าจะปิดออกมากันแบบไหนนะก็ยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาลงสำหรับ Bitcoin นะครับ มากันที่ Ethereum ครับ Ethereum หลังจากที่ break out trend ลงมานะครับก็ราคาพยายามกลับขึ้นมาทดสอบครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อวานก็ปิดมาไม่ดีนะครับปิดมาแบบลักษณะแบบการ sideway ครับไม่อยากกลับเข้าไปในกรอบละ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาทรงนี้เนี่ย คือคือตอนนี้สิ่งที่ขาดอย่างเดียวเลยคือเรื่องของ กรอบราคาที่มันชัดเจนมันยังวางมาไม่ชัดเจนสักทีนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมให้ไล่ follow แบบสั้นๆกันสักเทรนด์หนึ่งละกันจะได้เล่นสำหรับ Ethereum เอาเป็นว่า sell ตรงนี้ครับแล้ว เอส แอล ตรงนี้ละกัน เอส แอล ที่ high เดิมของมันนะครับ อยู่ซึกบริเวณที่ สาม สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แล้วกันครับนะเป็น เอส แอล แถวนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าแถวนี้นะครับก็สามารถเก็บตรงไหนครับ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เป็นเป้าแรก นะ มองว่าจะหลุดไหมโอกาสหลุดมีครับแต่ว่าเนื่องจากการที่ราคาลงมารอบนี้ครับมันลึก ผมเลยยังไม่ได้มองว่าอาจจะหลุดในรอบนี้ นะแต่ถ้าเกิดหลุดลงมาครับเจอกันหนึ่งศูนย์สองหนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นใครที่ เล่นเก็บสั้นนะครับผมให้เทรนตัวนี้เอาไว้เนี่ย เอาไปไล่กันได้นะครับเอาไปไล่กันได้ นะคือถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุดเทรนตัวนี้ที่ผมให้ไล่ลงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปสนใจ นะไม่ต้องไปคิดเยอะครับบางคนคิดเยอะคิดแบบโอ้โน่นนี่นั่นตอนนี้เทรนมันเริ่มคือในการเบรกออกมาแล้วเนี่ยก็ คือพอมองเห็นเทรนมองเห็นกรอบแบบนี้ครับก็ไปไล่กันไปเรื่อยๆครับมันอาจจะลงมาตรงนี้ครับสมมตินะลงมาหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสมมติเรา short แล้วได้เก็บแล้วตรงนี้เก็บไม้หนึ่งก่อน เสร็จแล้วราคาย่อเด้งขึ้นมาอีกครับ เด้งขึ้นมาอีกก็ sell อีกครับ เอส แอล ตรงนี้ครับเหมือนเดิมครับ ถามว่าจะมาโดน เอส แอล ซะหน่อยหนึ่งเป็นไรไหมผมว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะอะไรถ้าเกิดเราได้รอบนี้ครับสมมติเราได้รอบนี้ให้โดน เอส แอล รอบนี้ก็เต็มที่ก็แถวนี้ครับแต่ดู ที พี ครับ นะเป้าหมายเราขนาดนี้เพราะนั้นจากสายตาคร่าวๆประมาณหนึ่งต่อสี่ ถ้าเสียเสียร้อยได้ได้สี่ร้อยเสี่ยงไหมนะครับ ถ้าเสี่ยงก็เล่นครับแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นอย่าไปแบบบางคนแบบคิดเยอะบางทีวางเงื่อนไขอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับก็ จังหวะแบบนี้แหละครับที่ที่เราจะมาไล่เก็บไล่อะไรกันนะครับก็เก็บไปก่อนรอบหนึ่งครับแล้วก็ ถ้ามันเด้งขึ้นมาเหมือนเมื่อสักครู่อย่างที่บอกก็เดี๋ยวค่อย follow กันต่อครับนะก็ถ้ามันหลุดฐานไปเลยก็ยิ่งดีครับ หลุดหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งลงไปไปเจอกันหนึ่งศูนย์สองหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาวางเทรนไล่กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ Ethereum นะครับนะก็มากันที่ xrp ครับ xrp ก็อย่างที่บอกครับเทรนปรับมาเป็นขาลงเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เบรกแนวรับตัวนี้ออกมา แต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับราคาเทลงไปเทลงไปก็เราเตือนแล้วนะครับว่าอย่าเพิ่งทำอะไรเพราะมันมีโอกาส rebound มีโอกาสพักฐาน นะทีนี้จะพักไปถึงไหนอะไรยังไงคือตอนนี้มันก็ยังอย่างที่บอกว่ามันยังไม่ได้สร้างเทรนด์ที่ชัดเจน อ่ะไม่ใช่ไม่สร้างเทรนด์ที่ชัดเจนมันยังไม่ได้ย่อขึ้นมาถึงจุดที่ ที่ควรจะ short อะนะครับเพราะนั้นจุดที่เราควรจะ short คือแถวนี้ นะครับเพราะนั้นจังหวะแบบนี้รอก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากไล่อะ ในเมื่อเทรนด์ทุกอย่างมันสมบูรณ์มาหมดแล้วนะครับอยากไล่ไปไล่กันครับเทรนด์สี่ชั่วโมงผมวางไว้ให้แล้วกัน ไล่กันได้เก็บกันได้เทรนด์ตัวนี้นะครับก็จะได้จังหวะที่ไวขึ้นนะครับเล่นตัวนี้ sell ตัวนี้ เอส แอล ตัวนี้นะครับอาจจะมีความเสี่ยงสูงกว่าภาพ day สักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็พอเล่นได้พอเก็บได้นะครับถ้าเกิดยกขึ้นมาถึงตรงนี้เจอสัญญาณกลับตัว กลับเข้ามา sell ครับ นะ สักครู่เอาใหม่ นะครับ อ่ะแถวนี้ครับนะ sell แถวนี้ นะเพราะนั้นรอดูครับถ้าราคายกมาแถวนี้ ก็มา sell กันแล้ว เอส แอล ตรงนี้ออกมานะครับเป้าหมายนะเป้าหมายก็ ผมให้หลุด low ลงมาสักหน่อยละกันนะครับมาดูภาพ day จะชัดกว่านะครับ จุด กลับตัวที่เราบอกก็จะอยู่ประมาณนี้ถูกไหมครับเป้าหมายเราก็อยู่ประมาณนี้ครับเอาแถวแถว low เอา low ก็ได้ครับเอา low เลยก็ได้นะ เอาแค่ low ก็ได้ครับไม่ต้องแบบโลภกันเยอะมากนะครับ จะเอา เยอะๆทีเดียวไม่ได้นะครับก็มาเก็บกันทักห้าศูนย์ห้านะครับหนึ่งสองนะครับเพราะนั้นเราเข้าแถวนี้ เอส แอล ก็แค่นี้แหละครับ ที พี เข้านี้เพราะนั้นหนึ่งต่อสี่ครับ นะ เสี่ยงไหมแค่นั้นเองแต่ว่ารอก่อนนะครับรอให้ยก ราคายกขึ้นมาก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบ กระตกกระตากรีบเข้าเกินไปนะครับอ่ะรอมันยกมาก่อนเพราะนั้น เราต้องหาจุดที่เราคิดว่ามันคุ้มค่ากันด้วยนะครับถ้าเกิดเข้าตรงนี้แล้ว เอส แอล ไกล ความเสี่ยงของเราก็ไม่ไม่แนะนำ ครับ มากันที่ Litecoin ลักษณะ คล้ายๆกัน แต่ความแข็งแรงจะไปเท่ากับ xrp อะไรอย่างนี้ไล Litecoin อาจจะยังไม่ถึงนะครับ มองว่าเทรนเป็นขาลงครับอ่อนๆนะไม่ได้ลงแบบ strong trend เท่าไหร่เป็นลักษณะของการ sideway down เป็นลักษณะ sideway down คือ มันอาจจะมี เอี่ยวกันบ้างแบบนี้นะครับคือไม่ได้ลงแบบแข็งแรงนะ เพราะฉะนั้น รอราคายกมากรอบด้านบนแถวนี้ครับค่อยมา sell แถวนี้ครับแล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ออกเก็บเป้าด้านล่าง นะ ก็กรอบด้านบนอย่างที่เราได้คุยกันก็ยังเป้าหมายเดิมนะครับสำหรับจุดที่จะขับเข้ามา short นะครับก็ประมาณสักหนึ่งห้าห้านะครับเป้าหมายเท่าแถวๆสัก low เดิมเอาสักหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็ได้ครับนะ หนึ่งห้าห้ามาเก็บหนึ่งหนึ่งศูนย์นะประมาณนี้สำหรับ Litecoin นะก็รอกันก่อนรอมันยกขึ้นมาครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะลงไปตกรถก็ช่างมันครับนะดีกว่าเราเข้าตรงนี้นะครับสมมติเรากลัวตกรถครับมาเข้าตรงนี้สมมตินะ แล้วไปโดน เอส แอล ด้านบนสมมติมันหลุดขึ้นมาล่ะ ผมบอก เอส แอล ตรงนี้เท่าไหร่ แล้วผมถามว่าเป้าหมายที่คุณจะเก็บตรงไหนล่ะแค่นี้หรอ คุ้มกันไหมล่ะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มกันเพราะนั้นรอครับ สำหรับ Litecoin รอยกตัวขึ้นมาก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดคริปโตของเราในวันนี้นะครับใครที่สนใจที่จะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มพูดคุยกันได้ นะครับก็ยังมีบทวิเคราะห์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น forex ทองคำค่าเงินต่างๆนะครับก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้หาโอกาสในการทำกำไรนะครับบางทีตัวนี้ไม่มีจังหวะแต่ตัวอื่นมีจังหวะ ก็จะได้จังหวะในการเทรดกันเพิ่มเติมกันเข้าไปนะครับหรือว่าใครสนใจเปิดบัญชีซื้อขายกับเราครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอเข้ามานะครับก็ ของเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัว Bitcoin ที่เป็นฟิวเจอร์เท่านั้นนะครับก็ยังมีทั้งทองคำแล้วก็ค่าเงินด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดแบบใครเทรด Bitcoin กันอยู่เนี่ยก็ จะพอทราบดีว่าเวลาที่ซื้อเหรียญมาเก็บเนี่ยครับในช่วงที่ตลาดลงแบบเนี้ย มันก็จะเสียโอกาสในการทำกำไรในช่วงลงกันไปนะครับหรือบางทีถือติดดอยนะครับอยากป้องกันความเสี่ยงก็มาใช้บริการเทรดแบบฟิวเจอร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนใครรับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่บทวิเคราะห์หน้าหรือไปพูดคุยเพิ่มเติมกันในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ